เท่าที่เช็คมาเจ๊น่าจะเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงเฉยๆอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ ดังนั้นผมขอให้เจ๊ไปดูอาการก่อน
Please.
ไอ้นี่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเจ๊
This is bullshit.
เจ๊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 
I'm cooler than half of the people you let through.
ก็แก่หวัดดีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็ได้กลับกันมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Quarantine Zone The Last Check ในตัว Demo กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองล่ะนะก็หลังจากในครั้งก่อนเนี่ยที่เราก็ได้เรียนรู้ระบบต่างๆคร่าวๆไปไม่ว่าจะเป็นทั้งการตรวจคนว่าใครบ้างที่เป็นผู้ติดเชื้อซอมบี้ใครบ้างที่เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงหรือว่าใครที่ปราศจากโรคแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเราก็จะสามารถช่วยเขาเข้ามาได้และพอช่วยเขาเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็ต้องทำการจัดเตรียมสบงเสบียงอาหารให้กับพวกเขาด้วยและในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะถูกซอมบี้บุกเข้ามาอย่างปราการแห่งนี้จึงทำให้เกิดการปะทะยิงสู้กับซอมบี้เกิดขึ้นด้วยอีกซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็ดำเนินมาถึงวันที่สี่ของเกมและโดยเหมือนครั้งนี้เขาเหมือนจะมีอุปกรณ์ใหม่สำหรับตรวจคนเพิ่มอีกด้วยนั่นเองเป็นของเล่นใหม่ของเราอีกแล้ว ดังนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นของเล่นใหม่ของเรากันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นอะไรไหนดูซิชึบ อ๋อคือเท่าที่ผมอ่านจากบทความครั้งก่อนคือเหมือนจะเป็นเครื่องวัดเออพวกชีพจรในปอดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออเหมือนเครื่องวัดปอดอ่ะกดเลขสองชึบอ๋อนี่ไงเป็นเครื่องวัดปอดจริงด้วยต้องดูนะว่าเขาป่วยหรือว่าเขาเป็นอะไรมาบาบาอะไรอย่างเงี้ยโอเคพร้อมแล้วเข้ามาเลยครับไหนไหนไหนโอ้โหปากแดงมาเชียวเลยนะครับคุณ พี่
I bit my lip. Th- that's it.
แน่ใจนะ
Look, see? It's not serious.
หรอไหนขอฟังหน่อยมีจุดดำๆด้วยอันนี้ปกติป่ะลองฟังดิ เออ ผมฟังไม่ออกอ่ะ เออ ไหนลองฟังดูเหมือนเป็นเสียงหายใจอุ้ยอุ้ยเสียงแบบเมื่อกี้ไม่น่าปกติแล้วนะพี่ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเสียงซอมบี้เลยอ่ะหรือว่าคนนี้เขาจะเป็นซอมบี้วะมันมีแบบวิธีดูป่ะเออตรงนี้ผมจำได้ว่ามันมีอันนี้ไงเออนี่ มีเสียงไออันนี้เสียงจามป่ะ อันนี้เสียงสะอึก อันนี้เสียงไอ อ๋ออันนี้ผมก็ได้ยินเนี่ยเสียงแบบหายใจแบบป่วยๆ อ๋อได้ไงเสียงที่ผมได้ยินอันนี้คือแบบติดเชื้อไวรัสแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคถ้าอย่างนั้นคุณพี่ครับไปเลยครับ bye bye
Scaring me. Where am I going?
ไปเลย อืมไม่ต้องห่วงครับพี่พี่จะได้ไปสบายแน่นอนมาคนต่อไป มา สวัสดีครับอุ้ย
I don't have any symptoms. See?
แน่ใจแต่เมื่อกี้เราเหมือนจะทายถูกแล้วนะเราได้เงินมาเก้าร้อยเดี๋ยวฟังเสียงอันนี้ก่อนก็ได้เฮ้ยแต่อันนี้ปอดเอ้ยมีดำข้างหนึ่งแสดงว่าถ้าเกิดดำก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงเป็นซอมบี้ใช่ไหมแต่คนนี้ไออ่ะ แล้วก็มีเสียงหัวใจไปป่วย อ่า มีคนอันนี้เป็นคนสุ่มเสี่ยงแล้วแน่นอน แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นอันนั้นผู้ติดเชื้อหรือเปล่า ขอสำรวจรอบๆก่อนแล้วกัน อ่า ยู วี ด้วย เผื่อมีรอยคงรอยกัดมานะ เอ๊ะ มีรอยขีดข่วนข้างหลังตรงนี้ นั่นหมายความว่าเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงแบบชัวร์ๆ เดี๋ยวพี่ไปรอตรวจ อ้าว quarantine need cleaning แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย โอ้โห my god โจขีด่วนขีด่วน ไม่นะ โอ้ใจเย็น โอ้ my god โอ้โห โอเค ตอนนี้จะปลอดภัยแล้ว มา เข้ามาเลยพี่ คุณพี่เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยง
Please.
คนละไป
My kids just made it through yesterday. I just need to join them.
อ่าฮะ ต้องตรวจก่อนเจ๊ ผมรู้ว่าเจ๊อยากจะไปหาเด็กๆนะ แต่ต้องตรวจก่อนนะ ตรวจปอดก่อนก็ได้ ให้ตรวจง่ายกว่า ปึ๊บ เฮ้ย ปอดคนนี้ของเจ๊คนนี้ไม่มีจงไม่มีจุดเลย อันนี้จะคลีนนะ ไม่ต้องตรวจแล้ว รอตรวจอันนี้หลังเดียวร่างกาย ว่ามีแบบรอยกัดรอยแผลอะไรไหม เช็คทุกอย่างปลอดภัยดีเจ๊คนนี้คือคลีนมาก ถ้างั้นเชิญครับเจ๊ไปอยู่ที่บล็อกผู้รอดชีวิตเลย
I won't let you down.
เฮ้ยถูกด้วย
I promise.
ถ้าถูกก็จะได้เงินนะ มา
Make me wait.
คนต่อไป สวัสดีครับ ขอถอดแว่น หน่อย
You don't need to check me. Just look in my eyes.
เฮ้ย
I'm fine.
ไม่เกล็ดอย่างนี้ เดี๋ยวนะ เกล็ดที่หน้า อ๋อ ปลอดภัย ปลอดภัย เกล็ดที่หน้าปลอดภัย ไม่ได้เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงแต่อย่างใด ปอด ไม่ดำ อันนี้คือปอดน่าจะปลอดภัยแล้ว ไปเช็คอย่างอื่น ขอตรวจร่างกายภายในหน่อยนะครับ เฮ้ย มีรอยขีดข่วน เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีแบบที่เป็นติดเชื้อซอมบี้ไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ก็ไปอยู่ที่ห้องกักกันก่อนสักวันสองวัน โอเค มีแต่รอยขีดข่วน ถ้าอย่างนั้นไปอยู่ในโซนกักกันก่อนนะพี่
No, no, you don't understand.
ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ แต่พี่เป็นอาจจะเป็นผู้ติดเชื้อได้ ดังนั้นผมขอรอดูอาการพี่ก่อน ถ้าพี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะพาพี่ออกมาเองในวันพรุ่งนี้ ป่า มีอะไรทำแล้ว ไปนอนดีกว่า ไปนอนกันดีกว่าทุกคน
Today's the evacuation day, and you'll get a reward for the first batch of survivors. Survivors have developed new symptoms related to their pulse and temperature. To check them, use the thermal pulsometer. Pick it up from the table.
มีของเล่นใหม่อีกแล้วหรอ คืออะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะ จากที่ฟังเขาพูด อ่ะ นี่ไงจริงด้วย สามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิแล้วก็พุชซูอันนี้คืออะไรไม่รู้อะ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นสีส้มก็คือเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยง ถ้าเป็นสีแดงก็คือเป็นโรคอะไรประมาณนี้แหละมั้ง
The survivor has some luggage. We allow them to bring their own stuff. But now, you need to carefully inspect the luggage for weapons. Or worse, zombie body parts.
อ๋อฮะ
Next survivor.
อ๋อเหมือนเขาบอกว่าผู้แบบรอดชีวิตบางคนเขาอาจจะมีกระเป๋าเข้ามาเว้ยถ้าเกิดมีกระเป๋าเข้ามาเราต้อง
The rules.
ทำการเช็คดูดีๆนะอะไรอย่างนี้
I wouldn't be here if it wasn't okay.
อ๋อถ้าเกิดเป็นพวกอาวงอาวุธก็ให้ใช้สแกน ยู วี เอาถ้าเกิดมีสีเขียวๆก็คือมีเชื้อแน่นอนและคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้ติดเชื้อเลยส่วนถ้าเกิดมีชิ้นส่วนคนก็คือเป็นผู้ติดเชื้อแน่นอนเพราะอาจจะเป็นชิ้นส่วนซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเปิดกระเป๋า ชึบ โอ้โห โอ้โหขนาดนี้คือเป็นผู้ติดเชื้อเลยใช่ไหมถ้าฟังไม่ผิดน่าจะใช่นะมาอย่างนั้นขอขโมย
I've lost everything. And now this?
ผมขอแล้วกันนะไหนพี่ก็เป็นผู้ติดเชื้อแล้วเพราะยังไงพี่ก็ไม่รอดอยู่ดีไป ลาก่อนครับพี่พี่เป็นผู้ติดเชื้อหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
Next.
ผลต่อไป สวัสดีครับอุ้ยสะอึก สะอึกอย่างนี้มีเป็น โอกาสเป็นสุ่มเสี่ยงแล้ว
I've been working for hours. That's why I'm burning up.
อือหือไหนขอใช้ ยู วี เช็คหน่อย ปึ๊บปึ๊บแอปเปิลใครพี่ก็พกแต่แอปเปิลมาเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะไม่มีสีเขียวเท่ากับปลอดภัยแต่ตอนนี้พี่เขาแบบสะอึกมีทั้งอะไรต่างๆน่าจะเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงแล้วนี่นี่ไง ขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้ก็คือกลุ่มสุ่มเสี่ยงแล้ว มาเรามาตรวจอย่างอื่นกันดีกว่าไหนฟังเสียงหัวใจหน่อย มีเสียงหัวใจป่วยนะ ไม่ได้ยินเสียงเชื้อซอมบี้นะแต่เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงขอตรวจร่างกายหน่อยว่ามีบาดแผลของซอมบงซอมบี้หรือเปล่า ไม่มีอะไรบนร่างกายแต่มีทั้งไอมีทั้งแบบหายใจป่วยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงไปก่อนนะ พี่ไปอยู่ใน quarantine ก่อนนะครับพี่ ไม่ต้องห่วงถ้าพี่ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเดี๋ยวเราจะส่งพี่ออกมาไป
What do you mean, just precautions?
เออใช่เรายังไม่ได้ไปดูผู้ติดเชื้อครั้งก่อนเลยว่าเขามีอาการเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่ามาผมขอดูคนนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่าพี่มีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าไม่มีอาการแล้วนะเหมือนคนนี้หายเลยอะคนนี้คือไม่เหลืออาการอะไรแล้วไอไม่มีมีแต่กระที่หน้าเฉยๆอะ ผมว่าพี่ได้เวลาไปเพียงส่วนผู้รอดชีวิตแล้วขอให้โชคดีครับ
I made it!
มาคนนี้เพิ่งเข้าไปดูคนนี้ มีปอดเป็นจุดดำๆเหมือนเดิมคนนี้ มีเสียงเหมือนเดิม แต่ไม่มีเสียงซอมบี้อะ เลยไม่รู้ว่าแค่ป่วยเฉยๆหรือเปล่าเดี๋ยวรอก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะอีกสักวันสองวันแต่ตอนนี้พี่กลับ เข้าไปอยู่ก่อน
No, no, you don't understand.
ผมขอโทษด้วยจริงครับพี่แต่ผมต้องทำเพื่อทุกคนที่อยู่ที่นี่คนต่อไป next
Don't make me wait.
โอ้คนนี้ไอมาแต่ไกลผมขอถอดทุกอย่างของพี่ออกก่อนเลยตาไม่เป็นไร ปอดไม่ดำแต่ไอ แต่ว่าเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปอยู่ในโกลสักกันก่อนเลยนะครับพี่เดี๋ยวขอวัดอุณหภูมิครับ วัดไปยังอุ้ย ไปและลาก่อนเลยครับพี่เชิญเข้าซังเตไปเลยมาครับพี่ คนสุดท้าย ชึบ ดูปลอดภัยดีต่อไปตรวจปอดปอดคลีนมากคนนี้ ดูไม่มีอะไรเลยไอก็ไม่มีผมว่าคนนี้จะปลอดภัยแบบจริงๆแล้วล่ะ ปลอดภัยที่คลีนไม่มีอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นยินดีด้วย เชิญเข้าไปอยู่โซนบล็อกผู้รอดชีวิตเลย ครับ
I won't let you down. I promise.
เย้ เออแต่ผม ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเราไปกลับไปเลยดีกว่า เดี๋ยวไอ้คนในโซนกักกันอีกสองคนเดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้ก็ได้
As I said this morning, today's evacuation. Head to the block to assign survivors for evacuation.
ฮะ ยังไงนะ เหมือนเขาให้กลับไปเหรอ กลับไปที่บล็อก ไปทำอะไรอ่ะ อ่า นี่คืออะไรอ่ะ รูปรถ อ๋อ เหมือนจะเป็นการส่งผู้รอดชีวิตแบบส่งให้เขาออกมาจากเขตเนี้ยไปอยู่ที่อื่น เหมือนอันนี้เป็นเขตกักกันเฉยๆเป็นเขตกักกันชั่วคราวให้ผู้รอดชีวิตเข้ามาอยู่เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย และหลังจากนั้นเราก็จะส่งเขาไปที่อื่น เออ โอเค ไปที่แบบปลอดเชื้อ มาเริ่มส่งผู้รอดชีวิตกันเลยดีกว่า ล็อกเซ่ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ อ๋อไม่ อันนี้คือต้องเลือกคนนะ นี่คืออะไรเฉพาะ female อ่ะอันนี้ไปก่อน accept แล้วก็อ่ะ ช่องนี่เหรอ accept อ่ะเอา female accept โอเคหมดได้แค่สามคัน ส่วนคุณพี่ที่มาใหม่สองคนเดี๋ยวรอก่อนนะครับไป เราไปส่งผู้รอดชีวิตกันเลยดีกว่า เดี๋ยววันจะแค่นี้แล้วกดส่งไปเลยวะ เออ อุ้ย เหมือนจะมีการอัปเกรดของด้วยว่ะ มีอัปเกรดพวกแบบยิงซอมบี้กับอัปเกรดพวกเครื่องสแกนนะ อ่านี่ไงกดอยู่ โอ้อัปเกรดไม่ได้ ปืนสแกนกับไอ้พวกสายเช็คคนมันยังอัปเกรดไม่ได้เพราะเป็น demo ทำไม อยากได้อัปเกรดปืนก็ได้เลสหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เหมือนจะเป็นปืนใหม่ปะไม่รู้ อ่ะเอามาแม็กทหารเอามาสิ เดี๋ยวอัพให้หมดเลยวะพวก bomb อันนี้ เออยังไม่อัพแล้วกันอัพแค่ที่ผมคิดว่าน่าจะได้ใช้ก่อนแล้วเราก็เออเรายังไม่ได้จัดการเสบียงเอ๊ะแต่ไม่ต้องจัดการหรอก อุ้ย อ๋อคือเหมือนว่าเราจะต้องมีการส่งผู้รอดชีวิตกลับไปด้วยเหมือนมีการคอยคุ้มกันอะไรอย่างนี้ป่ะ เออน่าจะใช่แน่เลยจึ๊บเอ้ยเอ้ยโอ้โหมุมมองมุมโคตรงงอ่ะเฮ้ยคืออะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยปวดเฮ้ยมันหันยังไงวะเออมันเอ้ยโดนแม่งหันแบบมันหันลงไปอ่ะมุมมองมันมึนมากเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอออย่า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 โอ้โหมุมมองแม่งอับอับปรีมากไม่ชอบเลยโอ้ยเป็นปืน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 ยิงยิงมุมมองแบบโคตรแย่อะเออ เยอะยิงยิงยิงโอ้แล้วยิงเผื่อไว้ด้วยเนี่ยยิงยากมาก ยิงมายากมากโอ้โหเอ้ยยังยิงอย่าเข้ามา อย่าทำร้ายผู้รอดชีวิตของฉันเออยิงอันนี้ใช้ได้แค่อันเดียวนะปืนใหม่โอ้ยปืบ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 เอ้ยปืนใหม่หมดแล้ว ไม่ใช่ปืนใหม่นี่ปืนเก่ายิงซอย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  อย่ามาคอแกะยิงทิ้งยิงทิ้งเฮ้ยยิงไปซ่อมหมอรถซ่อมอ้าวทำไงอะโอเคต้องถ่วงเวลาไปนะ อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไปไปยิ งโอเค หนีก่อน เฮ้ยโอ้โหหน้าเต็มเลยอะยิงดิเอ้ยยิงสิ ยิงโอเคไปหมดแล้วปะยังโอ้โหเต็มเลยโอเคไปหมดแล้ว หมดแล้วปะ ไม่รู้เนี่ยปืนใหม่มีแค่ลูกเดียวอ้าว ง่ายจังปะ
New symptoms have appeared, and one of them is aggression, so they might attack you. Grab the pistol from the table. Also, pick up the syringe analyzer. Our scientists built it, and it accurately detects infection. But it's very expensive, and there aren't many, so use it wisely.
โอเคเหมือนมีของเล่นสองชิ้นใหม่มาให้เราแล้วกดสี่ ห้า
Now start the inspection.
เหมือนเขาบอกว่าไอ้ปืนเนี่ยจะเอาไว้กำจัดไอ้พวกที่มันก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยคือนั่นหมายความว่าเวลาที่เราตรวจคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะก้าวร้าวหรืออาจจะแปลงร่างเป็นซอมบี้มาฆ่าหรือเปล่าอะไรต้องมีปืนป้องกันตัวเอาไว้อันนี้ไม่รู้นะปืนจริงเปล่าเช็ค โอเคปืนจริง
Next survivor.
อ้าวเผลอกดเรียกเขาเข้ามาเฉยส่วนไอ้ปืนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปืนที่สามารถใช้เช็คโรคคนได้เลยว่าคนจะเป็นซอมบี้หรือไม่อะแต่เขาบอกว่ามันค่อนข้างแพงถ้าอย่างนั้นก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยละกันนะประมาณนั้น ไหนคุณพี่โดนกัดมาหรือเปล่าอ่ะ จึ๊บจึ๊บอ่าเอานี้มาเช็คก่อนคนนี้อาจจะเป็นรอยหมากัดที่ถูกซ่อนเอ้ย หน้า หน้าเลยโอ้โหคุณพี่โดนกัดไปที่หน้าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณพี่ไปที่โซนกำจัดทิ้งครับมาเอ้ยเดี๋ยวผมไปเช็คคนในนั้นก่อนดีกว่า quarantine ลืมไปเลยไหนใครมีอาการผิดปกติอะไรบ้าง เฮ้ยมาหน่อยครับไหนโอ้โหเดี๋ยวนะ
I bit my lip. That's it. Look, see?
คุณคุณพี่เขียวมากคุณพี่ไม่ต้องพูดเลยไปโซนกักกันเลยครับ
It's not serious.
คุณพี่เขียวเกิน
You're scaring me.
เชิญไปเลยครับ
Where am
คนนี้อยู่มาสองวันแล้ว ตรวจอาการหน่อย แต่ยังปอดยังเป็นเหมือนเดิมนะ มีจุดดำ เดิมแต่ผมก็เอาอีกวันหนึ่งพี่ ถ้าวันที่สามพี่รอดได้
I'm not sick, I swear.
เดี๋ยวผมจะพาพี่เข้าไปเลยนะเข้าไปที่โซนผู้รอดชีวิตเลยวันนี้เขาอยู่มาสองวันแล้วถ้าอีกวันหนึ่งแล้วเขาไม่กลายเป็นซอมบี้ก็คือเขาเป็นคนแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ป่วย มา คนต่อไปครับ ไหนเกมมีสัมภาระอะไรบ้าง เช็ค แต่เราต้องใช้อ่ะนี่ ยู วี โอ้โห ผู้ติดเชื้อเจ๊ ถ้าอย่างนั้นไหนเจ๊ก็จะตายแล้วผมขอรถถังคันนี้นะเจ๊บ๊ายบายครับเจ๊ เชิญไป ไปไปไป มาครับคนต่อไปโอ้ยเฮ้ยเจ๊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 
I was helping other people.
เจ๊เจ๊
Look, no bites.
โอ้ นี่เหรอความก้าวร้าวของผู้รอดชีวิตแม่งวิ่งเข้ามาจะต่อยตู โอ้ เกือบไปแล้วดีนะควักปืนขึ้นมาก่อนมาเจ๊คนต่อไปคนนี้เออมีอาการตาเหลืองพร้อมไอ เป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงแน่นอนและอย่างแรกเดี๋ยวตรวจอะไรที่มันง่ายๆอุณหภูมิเช่นเคย ไหนอุณหภูมิปลอดภัย มาเครื่องตรวจปอดโอ้โหสามจุดเลยเหรอเจ๊มีเสียงหายใจแบบป่วยๆ มีเสียงหายใจป่วยๆนะส่วนไอ้สามจุดตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงซอมบี้เลยเดี๋ยวเจ๊ก็เข้าไปอยู่ในนั้นก่อนแล้วกันนะถ้าเจ๊ไม่เป็นไรแต่ขอตรวจอีกทีตรงนี้ผมยังไม่ได้ตรวจไง มีรอยแผลฟกช้ำนิดหน่อยโอเคดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเจ๊น่าจะเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงเฉยๆเดี๋ยวเจ๊ก็ไปอยู่ในนี้ก่อน สวัสดีครับมาคนต่อไปคนนี้มีของอีกแล้ว ไหนมีอะไรบ้างในกระเป๋า item ค่อนข้าง clean ไม่มีเชื้อถ้าอย่างนั้นเออถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นซอมบี้เราก็ไม่จะขโมยของเขาได้นะเช็ค ปกติดี ปอดไม่มีจุดดำเอาจริงแค่ไม่มีจุดดำก็ไม่ต้องตรวจแล้วมั้ง ไอไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น ซึ่งคนนี้ clean ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรถ้าอย่างนั้นไปเลยครับเจ๊ผู้รอดชีวิตขอให้โชคดีครับ เดี๋ยวเก็บของไปเลย อ้าวอ้าวเมื่อกี้ทำไมตังค์ลบแปดร้อยอะหรือว่าอะไรโอเคเมื่อกี้ไปเช็คดูมาแล้วเหมือนผมจะลืมเอาของเหมือนผิดกฎหมายอะไรสักอย่างออกผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรของผิดกฎหมายอะไอโคบาทองนั้นเหรอที่เป็นของผิดกฎหมายอะน่าจะใช่นะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเจอของทองเราต้องหยิบออกมาก่อนเลยมั้ง มาคนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิมีคนนึงนี่ว่ะโอ้สวัสดีครับปากแดงมาอีกแล้วอุณหภูมิก่อนเลยอย่างแรกง่ายสุด ชึบเขียวปัด โอเค ปอด ไม่มีจุดไม่มีข้างหลัง โอ้ซอมบี้เชิญครับ ไปเลย คุณเป็นซอมบี้แล้วขอให้โชคดี มาคนต่อไปครับ ไหนจะทำร้ายเราไหมโอเคคนนี้ไปด้วยดีนะอ่าถอดแว่นก่อนเลยเจ๊ ถ้าเจ๊ปลอดภัยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยเจ๊ไปเองถ้าเจ๊ไม่เป็นไรจริงๆอ่ะนะ ปอด clean อุณหภูมิเช็ค อุณหภูมิ clean ตรวจร่างกาย เจ๊คนนี้ไม่มีอะไร clean แบบใสสะอาดหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เป็นผู้รอดชีวิตที่ไม่ถูกเชื้อซอมบี้เชิญเลยครับเจ๊ welcome welcome อ่าไม่มีอะไรให้ทำแล้ววันนี้นอนกันดีกว่าไม่มีอะไรแล้ว ฮะ เกิดอะไรขึ้น breakout อ๋อเหมือนพลังงานตกปะใช่ใช่พลังงานตกเดี๋ยวต้องไปสับริเวอร์ก่อน อ่าชึบโอเค พลังงานกลับมาแล้ว อ่าอ๋อยังไงผู้รอดชีวิตครั้งนี้ดูไม่มีคงมี quest อะไรเลยอะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าครั้งนี้จะ free play แล้วมั้งไม่น่ามีอะไรแล้ว อ่ะเดี๋ยวตรวจคนใน quarantine ก่อน คนนี้เขาอยู่มานานแล้วคือถ้าเกิดอยู่สองวันแล้วไม่ยังไม่กลายเป็นซอมบี้ก็คือปลอดภัยเลยเว้ย ที่เหลือน่าจะเป็นอาการป่วย ซึ่งมาพี่ป่วยเฉยๆถ้าอย่างนั้นพี่ไปอยู่ในโซนรอดชีวิตฮะ ใครไปสู่ทับสี่อะ
You are
อ๋อไฟขาด ไฟขาดทำไงอะเหมือนจะกดได้อ่ะอันนี้อัปเกรด gen gen หมดปะเนี่ย เออหมดแน่เลย connect อ๋อคือตอนนี้เชื้อเพลิงหมดเราต้องซื้อเชื้อเพลิงเพิ่มก่อนมาซื้อมาให้หมดเลยยังไงเราก็รวยๆอยู่แล้วต้องห้าพันกว่าบาท เจ็บครบแล้วอ่ะอย่าคว่ำนะเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันเป็นอะไรเนี่ยรถเนี่ย อายุเครฮะสับ อ่าคราวนี้ได้ปังหรือยังอ่ะนี่ไงได้แล้วเปิดเปิดให้หมด เปิด โอเค มาสวัสดีครับพี่ อ่าเข้ามาได้แล้ว
Make me wait.
อุณหภูมิปกติ ปอดดำไหม ปอดไม่ดำปอดปกติ ตรวจปึ๊บมีรอยแผลดำๆเป็นตะปุ่มตะป่ำ ปุ่มตะป่ำอีกแล้วจำไม่ได้ขอเช็คแป๊บ โอเคถ้าปุ่มตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เท่ากับเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงเช็คแล้วคุณพี่มีอะไรมากนอกจากเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงถ้าอย่างนั้นไปอยู่ quarantine ก่อนเลยคนต่อไปสวัสดีครับเจโอ้โหใส่หมวกแล้วปากแดงมาเชียว อ่าอุณหภูมิเช็ค ปอด เหลือง ไม่มีดำเช็ค มา ฟืบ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 ผมต้องรีบเช็คหน่อยนะเพราะแบบขี้เกียจรอตรงนี้นานนะมันตรวจนานมากเลยอะแต่ก็ชอบนะแต่รู้สึกแบบการตรวจคนครั้งหนึ่งมันนานอุ้ย แผลดำอ่าผมไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าแผลดำแบบเนี้ย มองยากว่ะ แต่เวลาใช้สิ่งนั้นแล้วมั้งคนนี้มองไม่ออกเลยอะอ่ะลองใช้ดูดิปึ๊บมันทำยังไงยิงเหรอปึ๊บยืบ
The subject is not infected.
โอเคเขาบอกว่าไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหมเจ๊เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจ๊ไปอยู่ในห้องกักกันก่อนละกันถึงแม้เครื่องนี้มันจะบอกว่าปลอดภัยก็เถอะ ไปอยู่ก่อนนะเจ๊ สวัสดีครับวันนี้มีสบงเสบียงเสบียงไม่มีอะไร วันนี้ปากแดงอีกแล้วทำไมต้องปากแดงกันจังไม่ชอบเลยคนปากแดง ปอดดำ ดำหนึ่งไอ้ดำสองวะ มีเสียงซอมบี้ไหม มีเสียงซอมบี้ไปครับเชิญ go to โซนกำจัดขอให้โชคดีครับบ๊ายบายคนนี้ต่อต้านไหมคนนี้ไม่ได้ต่อต้านต้องเช็คไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมีคนมาต่อยเราอีกนะอ่าดูกล่องนมกับชีสของเจ๊เขาหน่อย ไม่มีอะไรนะเจ๊กล่องชีสเจ๊ดูปกติ เจ๊เขาไม่เจ๊ขาวแบบนี้น่ากลัวมากอะ แล้วตานี่ตาแดงปะ ไม่รู้ผิวขาวเข้ากับเป็นสุ่มเสี่ยง แล้วตามันมันมันแดงปะ คืออย่างนี้มันนับว่าแดงไหมอะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันแดงไหมมันเหมือนเลื่อมเลื่อมแดงอะมันยังไม่แดงอะเช็คร่างกายส่วนอื่นก่อนแล้วกันเผื่อส่วนอื่นจะสามารถบอกผมบอกได้ว่าเป็นซอมบี้ ปอดไม่เป็นอุณหภูมิล่ะ เย็บ เหมือนกลุ่มสุ่มเสี่ยงเฉยๆอะแต่ถ้าเกิดผมเจอคนตัวขาวแบบนี้จริงๆผมยิงทิ้งไปแล้วน่ากลัวมากขาแบบขาโพเลยเจ๊เราที่เช็คมาเจ๊น่าจะเป็นกลุ่มสุ่มเสี่ยงเฉยๆอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ดังนั้นผมขอให้เจ๊ไปดูอาการก่อน
Please.
ไอ้นี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเจ๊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 ยิงดิยิงยิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊อย่าเข้ามาเจ๊อ่ะโอเค ขอบคุณมากทหาร เฮ้ยเกือบไปแล้วต้องขอบใจคุณทหารจริงๆ green skin เท่ากับซอมบี้ welcome ครับ welcome to โซนกำจัดไปเลย
Next survivor.
อย่านะ วันนี้ต่อต้านเฮ้ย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 วิ่งเร็วอย่าอย่า อืม
I don't have any symptoms.
แม่เอ้ยต่อต้านกันทั้งสองคนแล้วเมื่อกี้นี้ยังเสียว อันนี้ปกติ ปอด everything เช็ค ปกติ อันนี้ดู clean นะ clean อีกแล้ว ไม่มีโครงไม่มีของอะไรทั้งสิ้นด้วย เรียบร้อย คุณผู้หญิงผ่านแล้ว คุณ clean มาก คุณไม่โดนอะไรเลย ไป ไปอยู่โซนผู้รอดชีวิตเลย เอ้ยแต่ผมไม่ได้เปิดกระเป๋า เอ้าผมลืมเปิดกระเป๋า เจ๊เขาเอากระเป๋าเข้ามาด้วยเหรอ เอ้ากรรม เมื่อกี้เขาน่าจะพกของผิดกฎหมายอะไรสักอย่างมาแน่เลยนะ ผมโดนลบแปดร้อยอีกแล้ว มา น้อยกันดีกว่า จนจะกิน ฮะ คนนี้เป็นเหรอ อ้าวกรรม เฮ้ย เกิดซอมบี้บุกแล้วไป เป็นเวลาปกป้องนี่คือส่วนที่สนุกที่สุด เอาเงินติดลบหนึ่งพัน เวรกรรมแล้วซื้อไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยเงินติดลบ เอาแล้วเอาแล้วมาแงนปืบอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไอ้พวกซอมบี้ไร้ประโยชน์ไปไกลเออเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนยิงอันนี้ยิงในครั้งเดียวยิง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  อย่าอย่าเข้ามาไปไกลๆโอ้โหไม่โคตรเยอะเลยเยอะกว่าครั้งก่อนอีกวันนี้ เออเออยิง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 ป่ะแล้วก็ ไปยิงไปยิงไป ซอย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 อีเป็นปืนยิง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 โอ้โหมันเยอะมากอ่ะโอ้ยยิงไม่ทันเลยอ่ะ อ่ะโอ้ยโอ้โหกำแพงโอ้โหความหนาแน่นของกำแพงลดไปเกือบจะครึ่งแล้วอะ นี่ผมยิงแบบโดนตลอดเลยเนี่ยแม่มเอ๋ยโหดร้ายจริงพวกซอมบี้พวกนี้เหมือนมีการวิวัฒนาการบางอย่างเลย ยิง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 แล้วก็ลากปืนอ่า อ้าว จบ demo เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ แย่ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับ demo ของเกม Quarantine Zone ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมเกมตัว demo นี้จนจบนะครับก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ